ครับ มาไหว้ องค์พระนอนนะครับ จะ เอาหลักฐานต้นโพโบราณนะครับมาเทียบเคียง ดูนิ้วพระบาทนะครับจะ คนโบราณจะสร้างแบบเสมอนะครับ ไม่ได้สร้างแบบเสมอ แบบเป็นนิ้วธรรมชาตินะครับ นิ้วพระหัตถ์ก็เป็นแบบธรรมชาติ วันที่12 13ว่าจะมีงาน สมโภช ห่มผ้าองค์พระใหญ่
12 13 14
12 13 14ว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านใดว่างก็มาร่วมงานนมัสการได้นะครับ ทางวัด แจ้งมานะครับ องค์พระนอนที่เก่าแก่ที่สุด ในภาคอีสานนะครับ ใหญ่ที่สุดเก่าแก่ที่สุด ก็ เกือบ 2,000 ปีนะครับแล้วที่นี่ อันนี้เดิมทีก็ เมื่อสร้างองค์พระนอนเสร็จก็จะทำองค์ปราสาทนั่นแหละครับองค์ปราสาทเป็นก่ออิฐผสมกับ ศิลานะครับ มันจะมีเสาศิลาอาจจะมีเสาไม้เสาศิลา เพราะว่ามีหลักฐานอยู่เดี๋ยวพาไปดู นะครับ แต่ที่นี้ ผมจะเอาหลักฐาน ต้นโพนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ต้นโพโบราณเดี๋ยวจะให้ดู ต้อง ให้ดูองค์พระนอนด้วยจะได้ทราบว่า ต้นโพมาเอามาเทียบ ที่ หลักฐาน ต้นโพวัดพระนอนนะครับว่า เมื่อสร้างองค์พระนอนก็จะต้องมีการปลูกต้นโพแน่นอนแหละครับ แต่ทีนี้ว่าต้นโพที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากแล้วล่ะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับก็คงจะเป็นต้นรุ่นที่สองนะครับ ก็ ผมก็ประมาณว่าน่าจะ 700-800 ปีนะครับต้นโพใหญ่เนี่ยนะครับ 700-800 ปีดูตาม ฐานนะครับเพราะว่า ปลูกไว้สูงกว่าพื้นเดิมนะครับ ก็แปลว่าการเวลามันผ่านมาเป็นพันปีแล้วถึงปลูกอีกพอปลูกอีกก็ต้นใหญ่อีกเห็นไหมก็ผ่านมาอีกเป็นพันปีรวมแล้วก็มาจาก 2,000 ปีนั่นแหละครับตามหลักฐานนะครับแต่ว่าผมจะให้ดู ว่าการปลูกต้นโพ ที่เก่าแก่ที่สุดก็น่าจะเป็น ที่ พระนอนองค์นี้นะครับก็คือเนี่ยนะครับนี่หลักฐานเนี่ย ผมเอาหลักฐานมาเทียบนะครับนี่ก็คือ หลักฐาน ภาพแกะสลัก ต้นโพนะครับเป็นศิลานะครับ <laughs> ต้นโพแกะสลักศิลาอันนี้ พบที่กรุงศรีอยุธยานะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ถูกเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่ กรุงเทพนะครับตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับไปชมได้นะครับนี่ผมจะ มาเทียบให้ดู เทียบให้ดูต้นโพและ เดี๋ยวพาไปดู หลักฐานเพิ่มเติมนะครับอันนี้หลักฐานเกี่ยวกับ หลักฐานต้นโพธิ์ศิลานะครับ จะให้ดูว่า มีต้นทางไปจากที่นี่นะครับ เนี่ยครับ การปลูกต้นโพก็เป็น สัญลักษณ์ของฝ่ายเถรวาทสยามเทศนะครับในภาคอีสานจุดเริ่มต้นก็น่าจะเป็นภาคอีสานนะครับ เพราะเป็นแหล่งชุมชนที่ใหญ่ที่สุด ในสุวรรณภูมิ เมื่อ ไม่ต่ำกว่า 6,000 ปีหรือ 10,000 ปีนั่นแหละครับแต่ว่าหลักฐาน เราเอาแค่ว่าหลักฐานแค่ 6,000 ปีถึง 10,000 ปีลงมานะครับ 7,000 ปี หลักฐาน 6,000 ปีก็คือหลักฐาน การ ปลูกข้าวนะครับ หลักฐานการ แต่การปั้นหม้อปั้นไหนะครับ อันนี้ จะให้มาดู เนี่ยแหละครับผมให้มาดูหลักฐานโบราณที่สุดนะครับที่กรมศิลป์ได้เก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะไปสร้างครอบองค์พระเดิมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น เสา <coughs> หน้าบันนะครับที่ผมมาให้ดูตรงนี้เพราะว่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยต้นโพให้ดูเลยให้ดูเลย จะเป็นเสากลมๆนะครับ ก็แปลว่า ต้นโพนี้ ที่ถูกนำไปจาก เมืองนี่นะครับจากวัดพระนอนนี่แหละครับ เพราะเดิมทีต้นโพนี้จะต้องต้นโพศิลานี่จะต้องอยู่กับองค์พระนอนนะครับพร้อมกับปราสาทองค์นี้นะครับเห็นไหมครับเห็นเสาไหมครับเนี่ย เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่ นี่นะครับ ลายเสานะครับให้ดูลายเสาเห็นไหมครับ นี่ลายต้นโพเห็นไหมลายเสาแล้วก็นี่ลายเสาเนี่ยเห็นไหมครับเทียบให้ดู เนี่ย เห็นไหมครับ การสร้าง ต้นโพแบบนี้มันตรงกับเสา โบราณ 2,000 ปีนะครับ <laughs> ใกล้เคียงกับ 2,000 ปีนะครับถึงมันถือว่าเก่าแก่ที่สุดก็นี่ลายนี่ครับนี่ดูลายนะครับนี่ลาย แล้วก็เป็นเสากลมกลึงนะครับแกะสลักเป็นเสากลมกลึงเห็นไหมครับผมเอามาให้ดูตัวอย่างก็เนี่ย ตรงลายสมัยโบราณจะออกแบบแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับลายเห็นไหมครับ ลายต้นโพ เห็นไหมครับเจอหลักฐานแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือ ผมกำลังอธิบายว่าต้นโพนี้ต้นโพที่จำหลักขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ ถูกเคลื่อนย้ายไปกรุงศรีอยุธยาแล้วทีนี้ก็เคลื่อนย้ายจากกรุงศรีอยุธยาเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับที่กรุงเทพนะครับ ผมก็ตามหาหลักฐานปรากฏว่าเมื่อพบหลักฐานเสานี่ครับสอดคล้องมาก เนี่ยเสาองค์พระที่ทำ ปราสาทครอบองค์พระนอนนะครับ ก็แปลว่าเป็นการออกแบบยุคแรกๆเขาจะ ไม่ใส่ลายอะไรมากมายนะครับยังไม่ได้ออก ลายไทยที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่แหละของแท้ก็ต้องอย่างเงี้ย ของแท้เมื่อตามเจอตัวนี้ก็แปลว่าไม่ได้สร้างที่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแต่ว่า เป็นเหตุที่บอกว่า คนกรุงศรีอยุธยาก็ไปจาก เมืองเสมานี่แหละครับ ก็คือคนอีสานนะครับคนกรุงศรีอยุธยานะครับไม่ได้มาจากพม่าหรือไม่ได้มาจากอินโดนีเซียหรือไม่ได้มาจาก ทางอื่นนะครับไม่ได้มาจากจีนตอนใต้นะครับคนกรุงศรีอยุธยาก็ไปจาก เมืองนี่แหละครับเมือง โคราชนี่แหละครับ เนี่ย นะครับการสร้างยุคแรกก็ยังจะไม่มีเสาแปดเหลี่ยมประดับประตู ขออนุญาตนะครับขอเข้าไปถ่ายทำนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ผมจะให้มาดูเสากลมๆมีแต่เสากลมครับ ยังไม่สร้างเสาแปดเหลี่ยมนะครับยังนะครับเนี่ย ก็รุ่นนี้ลวดลายจะ ยังไม่พัฒนาเพราะเป็นยุคแรกๆยังไม่พัฒนาเข้าเท่าที่ควรนะครับ ยุคหลังๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็ ออกแบบได้ถูกต้องแต่ว่าเวลาปรับปรุงการสกัดเขาจะปรับปรุงให้สวยงามแต่ว่า ยังรักษารูปแบบอยู่ นะครับ เนี่ย อันนี้ผมชอบเรียกว่า ลายเลขหนึ่งนะครับ <laughs> ลายเลขหนึ่งไทยเรานะครับ <coughs> เนี่ย ลายเลขหนึ่ง เห็นเลขหนึ่งไหมครับเนี่ยเห็นเลขหนึ่งไหมลายเลขหนึ่ง <laughs> เนี่ย หลักฐานอันนี้เสาแปดเหลี่ยมต่อมาเสาแปดเหลี่ยมถึงเอาไปใส่ไว้กับประตูของทวารวดีนะครับ เห็นลายไหมครับนั่นน่ะเห็นลายไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูลายตรงนี้ใช่ไหมครับลายต้นโพนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลายนั่นน่ะนั่น เห็นไหมครับตรงกันนะครับ เนี่ยก็แปลว่า หลักฐานต้นโพนี่ แต่กรมศิลป์อาจจะบอกว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่นะครับอันนี้ สร้างที่เมืองนี้นะครับไอ้ต้นโพ แกะสลักนี่นะครับต้นโพแกะสลัก หินทราย นี่แหละครับก็ สร้างไปจากเมืองนี้นะครับตั้งแต่ ยุคแรกเลยแหละครับที่ว่า สร้างเอาหินมาผสม ผสม กับ เอาหินมากลึงผสมกับ อิฐนะครับ ปราสาทยุคแรกๆจะ ใช้อิฐ เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ นะ ก็ ต้นโพคงจะเป็นรุ่นนี้แหละครับยุคนี้แหละครับยุคที่สร้างเสาแปดเหลี่ยมสร้างนี้แล้วก็เนี่ยสลักต้นโพด้วยนะครับเพราะว่าเห็นหลักฐานจากเสาแล้วครับเทียบแล้วครับลายรุ่นนี้มันลายรุ่น เกือบ 2,000 ปีนะครับเพราะว่า ก็มีหลักฐานนะครับการสร้างการปลูกต้นโพ นะครับในจารึกก็คือพระพุทธ ภาพ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับพระพุทธรูปศิลานี่ครับ ของเมืองละโวนะครับมีจารึกบอกพ.ศ.เอาไว้ว่า มีการสร้าง พุทธรูปองค์นี้ไว้ใต้ต้นโพก็แปลว่าต้นโพถูก ปลูกมาแล้ว 2,000 ปีนะครับ เพราะว่า อันนี้มันเป็นพ.ศ. 711ใช่ไหมครับ พศ701สร้างพุทธรูปองค์นี้อยู่ใต้ต้นโพก็แปลว่าเขาปลูกต้นโพมาแล้วไม่ต่ำกว่า100 ปีนะครับ พอต้นโพโตขึ้นมาก็สร้างพุทธรูปองค์นี้ไว้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามจารึกนะครับตามหลักฐานในจารึกนะครับ บอกพศไว้เรียบร้อยนะครับก็นี่หลักฐานก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะแค่เรื่องต้นโพผมต้องตามให้ถึงนะครับ <laughs> เนี่ย อันนี้ตรงที่วางเสาแปดเหลี่ยมนะครับเสาแปดเหลี่ยมจะตั้งตรงนี้แล้วก็ มีพระธรรมจักรตั้งอยู่ข้างบนเสาแปดเหลี่ยมอันนี้ก็ฐานบัวนะครับ ตรงองค์พระนอนนะครับ ประมาณนี้ครับท่าน